มีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมไม่เจอกันนานเลยนะครับผม คือ ต้องบอกก่อนคือ วันนี้มาไลฟ์เปิดกาชาตัวละครสำคัญของเกนชินกันนะครับผม เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะกดกันไปเรียบร้อยนะครับ คือผมจริงๆกะจะเปิดตั้งแต่ เสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะแต่พอดี เกิดเหตุป่วยแบบไม่ไหวจริงๆก็เลยไม่ได้ไลฟ์เปิดนะนี่อุตส่าห์คือแบบ นั่งทำรูปแบนเนอร์ไว้ตั้งแต่ตอนที่ตัวละครเพิ่งเข้าเลย แล้วก็แบบเหมือน จริงๆตู้มันเข้ามาหลายวันแล้วเนาะ แล้วแบบคือผมติดอะไรหลายๆอย่างไม่ว่างมาไลฟ์เปิดสักทีนะก็เลย วันนี้รีบมาไลฟ์เปิดดีกว่าแล้วเดี๋ยวจบไลฟ์เกนชินผมจะไปเปิด ศาสตราจารย์โมนี่นะ แม่สาวโมนี่อาจารย์ของเราใน Wuthering Waves ต่อเลยนะเปิดกันต่อเนื่อง แล้วก็จริงๆนี่คือแอบ โหลดเกมใหม่ที่หลายคนก็น่าจะเฝ้าคอไม่เฝ้าคอ ต่างเฝ้ารอคอยที่จะเล่นกันนะครับ Arknights Endfield นะ นี่คือแบบ ช่วงนี้คือ Notebook ผมวิกฤตจัดๆเลยคือแบบ เล่น Wuthering Waves ก็ไม่ค่อยจะไหวนะเดี๋ยวนี้ถ้าไม่เปิด โปรแกรมช่วยนะตัว Lossless Scaling นะยิ่ง เล่นไม่ได้เลยนะกระตุกมากนะครับผม ล่าสุดคือฮาร์ดดิสก์ผมจะเต็มเลย โอ้โหแล้วจังหวะมาคือผมมี plan จะ อัปเกรดตัวคอม PC แทนเล่นแทนตัว Notebook นะเพราะว่าการ์ดจอมันเริ่มไม่ไหวแล้ว ปรากฏว่าโอ้โหแรมแพงอีก แรมแพงไม่พอนี่ ฮาร์ดดิสก์ก็จะเต็ม นี่คือผมจะเล่น Arknights Endfield คือผมต้องลบเกมอื่นทิ้งคือตอนแรกจะลบ Genshin มันก็ไม่ได้มันก็ต้องเล่น ก็เลยลบ เกมรุ่นน้องอย่าง Honkai Star Rail ไปนะเพราะว่าอย่างน้อยมันเล่นในมือถือแทนได้นะ หัวจะปวดเลยพอฮาร์ดดิสก์จะเต็มนะ SSD ราคาขึ้นอีก ไม่ต้องอัพคอมเล่นกันแล้วช่วงนี้ อ่ะ โอเคผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะนี่ จริงๆตอนแรกผม กะจะ เดินไปนู่นนะไปตรง ที่อะไรตรงที่แม่สาว Columbina เราชอบไปนอนเมื่อกี้เดินไปแล้วมันตัดเข้า เนื้อเรื่องกิจกรรมหรือไม่รู้เนื้อเรื่องกิจกรรมหรือเนื้อเรื่องอะไรสักอย่างเมื่อกี้ผม ดูเนื้อเรื่องอะไร ใกล้ๆ มันมีบทพูดด้วยนะ คือตอนแรกผมเช็คแล้วนึกว่าในเรื่องแพทมันก็ไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้ไงแล้วเมื่อกี้ผมเดินไปเตะ โอ้โหมันเป็นเนื้อเรื่องย่อยด้วยซ้ำน่าจะเป็นเนื้อเรื่องตัวละครมั้ง เดาเอา คือมันเป็นจุดสีน้ำเงินสีฟ้าแต่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นแค่เป็น mini quest เล็กๆเอ้า ปรากฏว่าไปมีบทพูดด้วยถ้ามีบทพูดนี่น่าจะเป็น quest สำคัญนะผมก็ ต้องเปิดปิดเกมใหม่ มา เปิดกาชาดีกว่า หลังๆมาผมแทบไม่อยากเหลืออะไรนะเม็ดโลตู้ถาวรเก็บไว้เปิดล้างเกลือเลย ผมโดน Zenless Zone Zero ทำพิษไปโอ้โหเปิดตู้ถาวรเปิดไปเท่าไหร่นะ ตู้ที่แล้วแม่สาว เย่ชุนกวงของเรานะ เปิดตู้ถาวรไป30โล20หรือ30โลมั้งออกทองเลยโอ้โหพอไปกดตู้แม่สาวเสี่ยวกวงของเราแทนโดนไป160โลเต็มๆจะบ้าตาย เล่นเกมกาชามา โอ้โห Zenless Zone Zero ผมนี่คืออาการหนักไม่มีแผ่วสักทีนะไม่ได้ชิวสักทีนะกาชาเกมนั้น ดูประวัติย้อนหลังก่อน ไปกี่โรแล้ว รู้สึกผมเหมือนผมจะเปิด ตู้ล่าสุด ในฟาวปะออกไม่ใช่ดูลิน เปิดดูลินเพิ่มมาอีก20โรนะเพื่อที่จะเอาแม่สาวน้อยร้อยมีมของเรา เย่ จดไว้ก่อน โอเค แป๊บ โอเค เอ้า คือผม เนี่ยผมนั่งโหลด ใน Enfield ไว้ หลายรอบมากอะมัน ขึ้น error โหลดผิดพลาดเลยไม่รู้เนี่ยเสียเวลาจริง ไว้ก่อน โอเคมา ลุยครับแม่สาวโคลัมบีน่า30โลครับไป นี่คือหน้าตู้คือ ใครก็ได้ยกเว้นใครวะซูโคสปะ นี่เซตอสผมน่าจะ4 6มา ยกเว้นฟิช จริงผมชอบ สไตล์ตัวละคร หนุ่มเซตอสนะแต่คือแบบ ความรู้สึกแบบเล่นยากนะ นี่ได้2 4นะครับโปรที่40นะ โอเค 50